สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอ็นจอยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้างาน EP 385 ค่ะแม่ เป็นงานผ้าซิลนะคะ คุณแม่จ๋าดูสิ ว่ารอบอกตัวนี้วันนี้น้องแก้วได้เสิร์ฟที่รอบอก 46 นิ้วค่ะแม่นะคะ ความยาว 27 นิ้ว ใส่แล้วคุมสะโพกกันไปเลยสำหรับงานตัวนี้ค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ เราจะมีแบบว่ามีหลากหลายสีให้กับคุณแม่ได้เลือกเลย แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกเลยค่ะ ส่งคอกลมปากนะคะ แม่จ๋าแม่ว่าแม่จะใส่ทำงาน ใส่ออกงานได้หมดทุกโอกาสเลยนะคะ คุณแม่จ๋าเนื้อผ้าเป็นงานผ้าซิลมันเป็นแบบไหน เนื้อผ้าซิลอะค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อผ้าแบบ ลินินผสมไหมนะคะ แม่จ๋าซึ่งเนื้อผ้าเขาจะมีความเงา คุณแม่ดูได้เลยว่าเกรดเนื้อผ้าของเขานะคะ นิ่มเนียนใส่สบาย ไม่ว่าแม่จะใส่ในโอกาสไหนๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับคุณแม่มากๆเลย ใส่งานบวชงานแต่งงานบุญ แล้วช่วงนี้นะคะ แม่จ๋าใกล้วันออกพรรษาแล้วค่ะ เราจะต้องมีงานอะไรต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องหางานเสื้อสวยๆค่ะ งานเก๋ๆนะคะ ที่จะใส่ออกงานกันหรือแม้กระทั่งค่ะ คุณแม่จะใส่ทำงานก็ยังได้เลยนะคะสำหรับงานตัวนี้เหมาะกับแม่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบ ลายผ้าเยอะชอบอะไรที่เป็นแบบเรียบหรูแล้วก็ดูดีนะคะ แม่จ๋าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ราคาน่ารักด้วยค่ะ 219 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้ สีที่มีนะคะ สีแรกตัวนี้แม่สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ว่าสีส้ม สีส้มเป็นสีที่ใส่แล้วขับผิวนะคะ ไม่ว่าโอกาสไหนๆค่ะ สีผิวไหนก็สามารถใส่สีนี้ได้นะคะ ลงตัวมากๆเลย ต่อด้วยนะคะ สีขาวค่ะแม่ สีขาวผ้าไม่บางนะคะ รุ่นนี้แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกเลยแม่จ๋านะคะ ตัวสีขาวแม่เห็นไหมว่าน้องแก้วเอาใส่แมทคู่กับงานกางเกงสีแดงก็ยังเลิศเลยค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้สีขาวผ้าไม่บางนะคะ ต่อด้วยนะคะ ตัวที่น้องแก้วใส่ค่ะแม่ ที่น้องแก้วใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นสีชมพู ชมพูคือชมพูหวานเลย ชมพูแท้ๆเลยค่ะคุณแม่นะคะ ใส่แมทคู่กับงานกางเกงสกินนี่ฮานาโกะได้หมดเลยนะคะ งานกางเกงยีนก็ย่อมได้ค่ะแม่สำหรับตัวสีชมพูค่ะ ต่อด้วยนะคะจะมีสีฟ้า สีฟ้าก็ออกเป็นโทนฟ้าสว่างสว่างนะคะ แม่จ๋าตัวนี้ตรงช่วงหัวไหล่อ่ะเขาจะเป็นตกแต่งด้วยงานกระดุมนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีฟ้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งสีเลยสำหรับงาน EP 385 น้องแก้วเสิร์ฟให้กับคุณแม่ 5 สีด้วยกัน ตัวนี้สีเหลืองนะคะ สีหวานๆสีสดใสสีน่ารักสำหรับตัวสีเหลืองค่ะ เรียบหรูดูดีสุดๆนะคะ คุณแม่อยากได้สีไหนสีอะไรก็เบอร์โทรศัพท์ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของร้านเรานะคะ แม่จ๋าเบอร์โทรศัพท์ Line @ อยู่ตรงนี้แล้ว คุณแม่สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย งานเกรดดีงานเกรดคุณภาพสินค้าตรงปกแน่นอนสำหรับช่องแม่บีเอ็นจอยเรามีไลฟ์สดในทุกๆวันนะคะ แม่กดไปข้างหน้าในช่อง YouTube ชื่อช่องแม่บีเอ็นจอยช็อปแล้วคุณแม่จะเจอกับสินค้าสวยๆงานดีๆ หรือว่าช่องทางไลฟ์สดค่ะคุณแม่นะคะไลฟ์เช้าน้องแก้วไลฟ์สดที่เวลา 8 โมงเช้าค่ะไลฟ์เที่ยงเที่ยงตรงค่ะแม่ไลฟ์เย็นนะคะ 4 โมงเย็นแล้วก็เราจะเสริมที่ไลฟ์ดึกนะคะ แม่จ๋าก็คือ 2 ทุ่มตรงกันไปเลยนะคะไลฟ์สดกันในทุกๆวันค่ะร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะคุณแม่จ๋าสำหรับสินค้าทั้งหมดที่น้องแก้วขึ้นให้กับแม่ๆหรือว่าสินค้าทุกตัวทุกรหัสทุก EP น้องแก้วก็เสิร์ฟที่งานสวยๆงานเก๋ๆแล้วก็สินค้าตรงปกให้กับคุณแม่เลยอยากได้สีไหนอยากได้สีอะไรหรือว่าอยากได้สินค้า EP ไหนอยู่ข้างบนนี้ค่ะอันนี้คือ EP นะคะแม่จ๋า EP 385 งานผ้าซิลนะคะแม่จ๋าราคาน่ารักคือราคา219 บาทช่องทางการสั่งซื้อก็อยู่2ช่องทางตรงนี้เลยค่ะสั่งซื้อกันเข้ามานะคะแล้วมาเจอกับน้องแก้วใหม่ใน EP หน้านะคะอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ช่องแม่บี Enjoy ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ